สวัสดีครับ เรื่องราวของยูเครน ใครๆก็รู้ว่ารัสเซียนี่เป็นคนผิดมาบุกรุก แม้ว่ารัสเซียจะอ้างเหตุผลอะไรมันก็ฟังนี่ไม่ขึ้น และที่รัสเซียโจมตีโคมโครมอยู่ตอนนี้ทำไมทำได้ เหตุผลคืออะไร สิทธิพิเศษจากความเป็นมหาอำนาจและก็นิสัยนะครับ แน่นอนว่าหลายคนนี้ไม่พอใจ แต่ว่ามันมีอยู่จริง มันต้องย้อนกลับไปดูว่ายูเครนมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เรื่องราวก่อนสหภาพโซเวียตก็อีกเรื่องนะครับ แต่ว่าเรื่องราวหลังจากที่โซเวียตล่มมันก็น่าสนใจ ตอนนั้นยูเครนนี่ประกาศอิสรภาพตั้งเป็นประเทศ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ ของผู้มีอำนาจในยูเครนในสมัยนั้น เป็นการมองการไกล เพราะว่าจะอยู่ใต้รัสเซียตลอดไปไม่ดีแน่ แน่นอนว่ายูเครนนี่ตั้งเป็นประเทศได้ มีการวางแผนพัฒนาชาติ ต้องเข้าใจว่ายูเครนเพิ่งเป็นประเทศมาได้ราว สามสิบสอง ปีนี้เท่านั้นนะครับ และยูเครนก็เหมือนกับทุกประเทศ จะมีชนชั้น มีฝ่ายขวาจัด มีฝ่ายซ้าย ฝ่ายขวาจะเป็นพวกผู้มีอำนาจอนุรักษ์นิยม ต้องการสืบทอดอำนาจนะครับ ฝ่ายซ้ายก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการพัฒนา แน่นอนว่ายูเครนอยู่ใต้โซเวียตมานาน แม้ว่าจะถูกรัสเซียข่มเหงรังแกอย่างไร แต่ว่าคนส่วนมากก็ยังยึดติดกับสังคมนิยมนะครับ ไม่กล้าเปิดรับเสรีประชาธิปไตยนี่มากนัก พอมีการเลือกตั้ง ทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่อยู่ฝ่ายรัสเซียนี่เป็นผู้ชนะ และแน่นอนครับ ยูเครนถูกรัสเซียนี่ครอบงำทุกอย่าง ผลประโยชน์ตกอยู่กับกลุ่มก้อนผู้นำ ส่วนประชาชนนี่ลำบาก มันเป็นสูตรสำเร็จที่เผด็จการเนี่ยจะปลูกฝังว่าตะวันตกนี่ชั่วร้าย รัสเซียนี่เป็นคนดีนะครับ ด้วยการครอบงำของรัสเซีย ยูเครนนี่เป็นประเทศยากจนที่สุดในยุโรป มีความเหลื่อมล้ำสูง มีการคอร์รัปชันนี่สูงมาก ในบรรดาพวกผู้นำผู้มีอำนาจที่ฝักใฝ่รัสเซียนะครับ ทำให้แผนการที่จะสร้างชาตินี่ล้มเหลวลงไป ถ้าเรามองแบบกลางๆนะครับ มันก็เป็นความผิดของชาวยูเครนบางส่วนที่ไปเชื่อรัสเซีย จนต่อมาชาวยูเครนนี่ทนไม่ได้ตาสว่างแล้วล่ะครับ ชุมนุมขับไล่รัฐบาลเก่าที่อยู่ข้างรัสเซียนี้ออกไป แล้วก็ได้รัฐบาลใหม่ หัวก้าวหน้าแบบแลนสไลด์ท่วมท้น แต่ว่ารัฐบาลใหม่ของซีเลนสกี้ก็ไม่สามารถจัดการกับปัญหาที่สะสมมานานได้นะครับ ฝ่ายรัฐบาลเก่าก็พยายามสู้โดยหาว่ารัฐบาลใหม่ของยูเครนเนี่ยถูกตะวันตกนี้ครอบงำ เป็นทาสสหรัฐอเมริกา เป็นทาสตะวันตก โฆษณาชวนเชื่อให้กลัวสหรัฐอเมริกานะครับ โดยใช้บุคคลที่พอมีชื่อเสียงบ้าง หรือไม่ก็ดาราเก่าๆ ทำให้ยูเครนมีสองฝ่าย ก็คือรัฐบาลใหม่หัวก้าวหน้า กับรัฐบาลเก่าอำนาจเก่าที่ต้องการกลับมามีอำนาจนะครับ รัฐบาลของซีเลนสกี้พยายามเข้าหายุโรปก็เพื่อการค้า เพราะว่ามีโอกาสเจริญมากกว่าดีกว่าเป็นเบี้ยล่างค้าขายกับรัสเซีย โดนเอาเปรียบนี้ต่อไป ยุโรปก็มีท่าทีขานรับนะครับ รัสเซียก็เริ่มกลัวจึงมายึดแหลมไครเมีย แล้วก็ยุยงให้เกิดการแบ่งแยกดินแดนนะครับ สุดท้ายรัสเซียนี่บุกยูเครนโดยเป้าหมายก็คือกรุงเคียฟถ้าเรามองแบบผ่านๆคือรัสเซียนี่บุกยูเครนแต่ถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับนี่คือการพยายามยึดอำนาจหรือว่าทำรัฐประหารของผู้นำเก่าของยูเครนโดยใช้กองทัพรัสเซียนี่เป็นเครื่องมือซึ่งคิดว่าง่ายว่าจะยึดทำเนียบประธานาธิบดีของยูเครนได้ถึงขั้นผู้นำคนเก่าของยูเครนนะครับมารอรับตำแหน่งที่ชายแดนของเบลารุสแน่นอนว่าต้องใช้วิธีการยึดอำนาจเท่านั้นเพราะถ้าลงเลือกตั้งเลือกยังไงก็แพ้เลือกกี่ทีก็แพ้เลือกใหม่ก็แพ้ทำรัฐประหารนี้ง่ายสุด ก็ไม่แน่ใจว่ามีการวางแผนร่างรัฐธรรมนูญยูเครนใหม่ให้มีสวมาเลือกผู้นำนี้หรือไม่เผื่อเลือกตั้งมาแล้วเสียงน้อยจึงให้สวมาโหวตรับประกันอำนาจวิธีแบบนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วก็มีคนทำมาก่อนแล้วก็คือพม่านะครับอาการเดียวกันถ้าทำรัฐประหารยูเครนสำเร็จคงมาแนวตั้งสวนี่เหมือนกันเพราะพม่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับกองทัพรัสเซียพ่ายแพ้ที่กรุงเคียฟผิดแผนไปหมดรัสเซียก็เลยโมโหกบเกลื่อนยึดดินแดนยูเครนทางใต้นี้ซะเลยนะครับแล้วก็ยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้ เราสังเกตรูปแบบจะเหมือนกันในความคิดของเผด็จการในบ้านเราก็จะมีคนกลัวว่าสหรัฐอเมริกาจะมาครอบงำก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับจริงๆเราโดนล้วงข้อมูล คอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพสีเทากว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์แก้กฎหมายให้ต่างชาติถือครองที่ดินและก็บ้านได้ตอนนี้มีบางประเทศล้อมเราไว้หมดแล้วพนันออนไลน์อาชญากรรมนี่ล้วนๆไม่มีใครกลัวประเทศนี้นะครับกลับไปกลัวสหรัฐอเมริกาครอบงำโวยวายใหญ่โตเราจะเป็นเหมือนยูเครนไหมก็คงไม่ถึงขนาดนั้นอย่างมากเราก็เหมือนกับเพื่อนบ้านที่ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรให้ยกยอชมเชยผู้มีอำนาจนี้อย่างเดียวถ้ามีปัญหาก็แบมือขอนานาชาตินะครับสหรัฐอเมริกาบ้างออสเตรเลียบ้างญี่ปุ่นบ้างเกาหลีใต้บ้าง แต่พอเริ่มอยู่ดีกินดีขึ้นก็ด่าพวกประชาธิปไตยยกย่องเผด็จการพอเดือดร้อนอีกก็มาขออีกเป็นอยู่แบบนั้นและก็ไม่เคยที่จะคิดได้แต่ว่าแอดมินคิดว่าเราคงไปไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าคนไทยมีความคิดกว้างไกลกว่าเห็นโลกมากกว่าก็จะคิดต่างจากคนที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ สงครามยูเครนวันที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ เกิดอะไรขึ้นบ้าง รัสเซียก็ยังโจมตีกรุงเคียฟแบบไม่มีเป้าหมายนี่เหมือนเดิม ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม คน ส่วนรัสเซียก็บอกว่ายูเครนโจมตีเมืองเบลโกรอด ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนี่ เก้า คน เป็นการประกาศให้โลกรู้หาแนวร่วมนะครับ ส่วนเมืองเบลโกรอดก็มีการโจมตีจากกลุ่มคนรัสเซียเอง แต่ว่ารัสเซียบอกว่าเป็นฝีมือของยูเครน กลุ่มต่อต้านรัสเซียก็ประกาศว่าเป็นระยะที่สองหรือว่าเฟสสองแล้วในการสู้กับรัสเซียนะครับอีกเรื่องคือหลังจากที่ทหารแวกเนอร์ถอนตัวจากยูเครน สถาบันศึกษาสงครามระบุว่าผบ.ของรัสเซียอาจสั่งให้นักรบเชเชนเป็นผู้นำในการรบในสงครามยูเครน ตำแหน่งนี้คือให้ไปแนวหน้าไปเข้าปะทะ ก็ไม่รู้ว่านักรบเชเชนเนี่ยจะรับตำแหน่งนี้ไหม ตัวอย่างจากทหารแวกเนอร์มีให้ดูแล้วนะครับ จะได้รู้ว่าเชเชนเนี่ยเป็นของจริง หรือว่าเป็นแค่นักรบคอนเทนต์นะครับ ตอนนี้สิ่งที่ยูเครนรอคอยคือ F-16 มันก็มีข่าวจากหลายประเทศ แต่ก็ไม่ชัดเจนสักประเทศ แม้แต่สหรัฐอเมริกาเองนะครับ ล่าสุดมัตเตอุส โมราเวสกี้ นายกโปแลนด์กล่าวว่าโปแลนด์จะช่วยยูเครนในการฝึกนักบินให้บินกับ F-16 แต่ว่าโปแลนด์เนี่ยไม่สามารถส่ง F-16 ให้กับยูเครนได้ ฝึกนักบินให้ได้ แต่ไม่สามารถให้เครื่องบิน F-16 ได้นะครับ โปแลนด์นี่มี F-16 ประมาณ สี่สิบแปด ลำ ก็นับว่าเป็นความช่วยเหลือ โปแลนด์นี่ช่วยเหลือยูเครนนี่เยอะมาก จริงๆก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนการขอเข้าเป็นสมาชิก NATO ของยูเครนนั้นเอาตรงๆยากมาก เพราะว่าตอนนี้ยูเครนกำลังทำสงครามอยู่ NATO มีกฎอยู่แล้วนะครับ ว่าจะไม่รับประเทศที่กำลังทำสงครามอยู่ พอรับเข้ามาปุ๊บจะเข้ามาตราห้าของ NATO NATO ทุกประเทศต้องเข้าไปช่วย แน่นอนว่ามันไม่ใช่ต้องรอหลังสงครามนะครับ และยูเครนเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงในการปะทะ สมาชิกบางส่วนไม่ยกมือให้อยู่แล้ว มันเหมือนเอายูเครนนี่ไปเป็นภาระแล้วครับ เพราะว่านอกจากจะช่วยทางการทหารแล้ว ก็ยังต้องช่วยทางเศรษฐกิจนี้ไปด้วย มันหนักเกินไป ก็ต้องยอมรับความจริงในข้อนี้ มันต่างกับฟินแลนด์กับสวีเดนนะครับ เพราะว่ามีฐานะดี มีงบประมาณนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องเข้าไปแบกอะไร มีหนำซ้ำฟินแลนด์กับสวีเดน ยังจะเพิ่มงบกองกลางให้กับ NATO อีกนะครับ ยูเครนก็น่าเห็นใจนี่ไม่น้อย มันก็เกิดคำถามว่าตอนที่เพื่อนบ้านอย่างโปแลนด์ ลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย ไปสมัครเป็นสมาชิกของ NATO ยูเครนนี่หายไปไหนแล้วครับ ถ้าไปสมัครตอนนั้นป่านนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร รัสเซียก็คงไม่กล้า ก็เป็นเพราะผู้มีอำนาจที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่อำนาจ ไม่มองประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ กลัวแต่สหรัฐอเมริกาจะครอบงำ สหรัฐอเมริกาครอบงำใครนี่เจริญทุกคนนะครับ เกาหลีใต้งี้ ญี่ปุ่นโปแลนด์ ลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย แม้กระทั่งเกาะกวมนะครับ อันนี้ก็ให้เราพิจารณาดูแล้วกัน